อืม เดี๋ยวเอาอีก มีน้ำหอมถามหาปลาเค็มนาง พี่ขายปลาเค็มเหรอ พี่อยากซื้อปลาเค็มอะน้ำหอมไม่ใช่ทางพี่พอมีปลาเค็มน้อง พี่อยากได้น้ำหอมอะอ่ะพี่น้ำหอมก็มีนะปลาเค็มก็มีน้องไส้กรอกมีป่ะ พี่อยากได้อะ เออ หายอ่ะมันชอบหาซื้อในสิ่งที่มันไม่มีอ่ะพี่เข้าใจป่ะ เลวอ่ะทำไมเขาใจร้ายจังวะ อืม ถามในสิ่งที่เราไม่มี เออ ใช่ ดีแล้วหนูไม่มีร้านถ้าหนูมีร้านนะหนูคงรอลูกค้าประเภทแบบเนี้ยหนูเคยนะเปิดร้านรอลูกค้าประเภทแบบเนี้ยคิดว่าเขาจะมาซื้อเราเว้ยเราอุตส่าห์เปิดยันบ่ายสองแทนที่กูจะได้กลับบ้านบ่ายโมง เห็นเมื่อวานนี้พี่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาอุดหนุนนะ เออวันนี้พี่ทานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มา พอเราเก็บร้านอะเตรียมเก็บร้านเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนั้นเขาเคยทักเรานะ เขาบอกว่าช่วงบ่ายสองเนี่ยเขาจะเดินผ่านหน้าร้านเราเขาจะมา ฝนเคยนะเว้ย ฝนเคยนะ เคยรอนะรู้ป่ะ อยากขายเราหวังกับลูกค้าปากหมานี่แหละพลอยๆนาง เดี๋ยวพี่จะมาซื้อนะพรุ่งนี้ น้องต้องอยู่นะพี่ตั้งใจจะมาซื้อของน้องเลยนะ กูรอแล้วรอเล่าตากแดดอีกหนึ่งชั่วโมง ทรมานนะ รู้ป่ะ เออ เขาก็ไม่มาเว้ย ฝนก็เลยเก็บร้านฝนก็เลยโดนฝนตอนบ่ายสามโมงเว้ย เพราะมันต้องใช้เวลาปิดร้านเนี่ยแหละแล้วสักพักหนึ่งวันรุ่งขึ้นอีเจนั่นก็มา น้อง เมื่อวาน เมื่อวานพี่ผ่านนะน้องไม่อยู่แล้วอะผ่านกี่โมงคะสี่โมงครึ่ง อืม แล้วเนี่ยเออน้องขายใช่ไหมพี่จะซื้อชิมซะหน่อยเมื่อวานจะซื้อแหละแต่น้องปิดร้านไปเออเอาไม้เดียวได้ปะ ไม้เดียวสิบสองบาทพี่ โอเค นี่มันเป็นอย่างงี้ใช่หนูเจอแต่แบบนี้แต่ก็ช่างแม่งมันเออเรื่องของมันใช่ มันพูดจาแบบนี้เราก็โง่เองที่ไปหวังกับเขาอุตส่าห์เลี้ยงเตารอเราก็คิดว่าเขาจะขายอย่างน้อยสักชุดหนึ่งว่าห้าสิบอะไรเงี้ย แม่งสิบสองบาทเออดีแล้ว <laughs> ที่กูไม่อยู่ยันสี่โมงเย็น <laughs> ก็เลยแบบเนี้ยใช่ ของน้องน้องหมาแมวสิพี่นี่ก็อีกคนนึงหนูทำน้ำหอมของคนค่ะ ผู้หญิงตัวอยากตัวหอมใช้ผู้ชายอยากกลิ่นหอมใช้นะคะไม่ต้องมาเสนอน้องหมาน้องแมวอันนี้ก็อีกคนนึงพอจะผลิตน้ำหอมคนเสนอเป็นน้องหมาอีกหน่อยนะผลิตน้ำหอมหมานะไอ้น้องทำแชมพูสับเอออาบน้ำช้างสิเออไอ้พวกที่มีฟาร์มเนี่ยเขาคงอยากให้ช้างตัวหอม ใช่มีแบบนี้เอาอย่างนั้น นาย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  no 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 น้ำหอมฝนไม่มีใครเหมือนพี่ การันตีไว้เลยจ้ะหนูบอกไว้เลยนะ มันเป็นฟีโรโมนฝนเว้ย ไม่มีทางที่จะมีคนเหมือน ฝนบอกไว้เลย ฝนเอาจากฐานลูกค้าที่เคยดมกลิ่นของฝนเนี่ยแหละ นะคะคุณฝนทำไมตัวหอมจังครับ อืม เนี่ยแหละค่ะพี่ เพราะถ้าพี่อยากจะดมกลิ่นตัวหอมฝนอ่ะสมมติพี่ไม่มีผู้หญิง พี่ก็ไปดมดูได้ แต่ถ้าคุณมีผู้หญิง คุณก็ให้ผู้หญิงของคุณใช้ได้ มันดึงดูดด้วย แล้วก็ทำของผู้ชาย สำหรับคนที่ผู้หญิงอยากจะดมกลิ่นผู้ชายอย่างพี่กำลังจะไปเดทอย่างเงี้ย พี่อยากแบบมีกลิ่นตัวที่แบบทาแล้วติดปะแม้กระทั่งพี่เล่นฟุตบอลมาแล้วมันหอมแบบมันคือฟีโรโมนลุมเล้าอ่ะ เออ มันคือลุมเล้าเว้ย ฝนนี่ดมไปกับจมูกสองรูเนี่ย ฝนสูดมาแล้ว อีหลอดเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ เน่ เน่ เทสนี้ รอหนูมีเงินแป๊บหนึ่งพี่ นี่หนูตั้งใจแล้วนะ เนี่ย นี่หนูเนี่ยนะ ตั้งใจ เดี๋ยวรอหนู รอหนูก่อน แป๊บเดียวเองพี่ ไทยผลิตให้ โรงงานผลิตค่ะ ของนครปฐม โรงงานถูกต้องค่ะ มีอย.มีทุกอย่างเลยค่ะ โจ่งแจ้งมากนะคะ ไม่มีอะไรหมกเม็ดค่ะ ไม่มีเทา ไม่มีหลบนู่นนี่นั่น ไม่มีค่ะ แต่มั่นใจค่ะพี่ กลิ่นหนูเนี่ยไม่มีใครเหมือนค่ะ อืม หนูมั่นใจไว้เลย ใช่ มันเป็นกลิ่นที่หนูใช้ค่ะ ที่หนูใส่เสื้อผ้าในแต่ละวันค่ะ แล้วพี่เอาไปสูดกันนั่นแหละค่ะ ขวดเท่าไหร่ ยัง ยังระบุราคาไม่ได้ นี่ยังไม่ได้รวมแพ็กเกจ ยังเลือกสีไม่ได้ กลิ่นเอามารวมกันแล้วประมาณนี้คือสรุปกลิ่นโอเคได้อยู่ แต่ตอนนี้ชิมง shimmer ใส่แล้วมันจะเพี้ยนไหม เดี๋ยวต้องมาดู แล้วก็แพ็กเกจยังไงนะคะ ยัง แต่มีแน่นอนค่ะพี่ ใช่ อย่างน้อยนะ เวลาหนูมีสังคมอ่ะ หนูจะได้ไม่อายเขาเว้ย เธอ สังคมผู้ดีนะ เธอขายอะไรหรอ ขายน้ำหอมค่ะ ฟีโรโมน perfume จริงเหรอ ของแบรนด์อะไรอ่ะ อ๋อ ฝนฟีโรโมนค่ะ อู้เธอทำแบรนด์ของตัวเองเลยเหรอ ใช่ค่ะ มันจะได้ไม่อาย แต่ถ้า เธอทำอะไรอ่ะ ขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ อะไรมั่งอ่ะ ถุงเท้า แปรง กางเกงใน มันดูแบบ เอ้า low class ประมาณเนี้ย พี่เข้าใจป่ะ สังคมที่ฝนอยู่มันเป็นอย่างนี้ ย่านทองหล่อเนี่ย เจ๊ง เหมือนจะให้โอกาสคนนะ แต่มันเหยียดฝนเว้ย ฝนเคยแล้ว ใช่ ปริมาณบรรจุกี่มลมร้อยค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยค่ะพี่ เพราะว่าหนูเน้นเอาขึ้นเครื่องบินได้ เพราะหนูเข็ด หนูเคยแล้ว เอ้ถ้าคิดว่าหนูนึกถึงไอ้สองร้อย มิลลิลิตร อ่ะเฮียเราขึ้นเครื่องบินแล้วโดนตรวจอ่ะ นะคะพี่ อืม ปล่อยให้สุดๆเข้าอาชีพเรา ปล่อยให้ ใช่ ปล่อย